สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนชอบพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังสก ปี2535เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระลีลาหลวงพ่อเกียงวัดวังน้ำเย็นจังหวัดอ่างทองเป็นเนื้อทองผสม หลังยัน สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยองค์นี้ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนาคปกเนื้องาแกะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หลังจานอัคระยันสภาพสวยองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญอายุ109ปีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษปี2546เป็นเนื้อฝาบาทกระไหลทองตอกโค้ดหมายเลข7สภาพสวยองค์นี้ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น หลวงปู่ทวดหลังหนังสือ ปี 2508 ถือลูกแก้ววัดช้างให้เป็นเนื้อกระไหล่ทองสภาพสวยองค์นี้ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระ25 ศตวรรษเนื้อชินปี 2500 ปลูกเสกพิธีใหญ่สภาพใช้ เลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้นะคะองค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกปี 2532 วัดปากน้ำกรุงเทพเป็นเนื้อนวะโลหะ ตอกโค้ดด้านหลังสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชปี 2521 เป็นเนื้อทองแดงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปลุกเสกสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญมหาลาภหลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ปี 2521 เป็นเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยองค์นี้ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี 2564 หลังปั๊มสิงห์ หมายเลข 1454 เลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดองค์นี้ขอที่350นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นเฮงแสนเฮงหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี 2539 เป็นเนื้อทองแดงตอกโค้ดสภาพสวยองค์นี้ขอที่900นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญจิกโกใหญ่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมปี 2511 เป็นเนื้อปากก้าสภาพดีดูง่ายองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อคำวัดโพปั้มจังหวัดอ่างทอง เลี่ยมทอง ดอกบวบ ตอกโค้ดหมง บรรจุประหลอดด้านในเขย่ามีเสียงดังสภาพสวย เบี้ยแก้นี้ขอที่ 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระขุนแผนอุ้มไก่ประทับกุมารหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินวัดไพพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษปี 2519 เป็นเนื้อผงใบลานสภาพสวยองค์นี้ขอที่600นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อป่ายวัดกำแพงกรุงเทพเป็นเนื้อทองผสมสภาพดีมากองค์นี้ขอที่ 1,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชปี 2494 เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์กรุงเทพเป็นเนื้อทองผสมสภาพสวยเดิมองค์นี้ขอที่ 1,500 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกก้นอุ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2498 เป็นเนื้อทองผสมสภาพสวยองค์นี้นะคะพี่ขอที่ 2,000 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงกุท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีสภาพสวยเลี่ยมกรอบอย่างดีพร้อมใช้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่900นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เสือแซยิด85หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2555 เป็นเนื้อทองเหลืองลมดำตอกโค้ดหมายเลข18913กล่องเดิมองค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวให้ดูเสือด้านในนะคะ สวยนะคะ450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณมหาราชหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับจังหวัดระยองปี 2554 เป็นเนื้อผงปิดทองตอกโค้ดกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่600นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น จตุคามรามเทพเนื้อผงลงสีรุ่นโคตรเศรษฐีปี 2549 วัดโพแก้วประสิทธิ์ ตอกโค้ดกล่องเดิมองค์นี้ขอที่600นะคะเดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น แผ่นปั๊มหลวงพ่อโสธร ปี 2525 วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา สภาพสวยนะคะ แผ่นปั๊มอันนี้ขอที่450นะคะ สวยนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้นะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ